ยำหัวปลีทอดกรอบจ้า หัวปลีทอดกรอบๆนะมากับน้ำยำแซ่บๆเครื่องน้อยๆแต่แซ่บ สะดุ้งสะเทือนเหมือนนั่งกินที่ร้านเลยค่ะเผลอๆอร่อยกว่าที่ร้านอีกนะค่ะอย่าเอ็ดไปอย่าเอ็ดไปจะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียวสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะวันนี้นะคะชวนทำเมนูกินเล่นกินจริงเป็นอาหารว่างเนาะยามบงยามบ่ายยามเที่ยงอย่างเงี้ยค่ะเบื่อเบื่อข้าวเราอยากจะกินอะไรเบาๆแบบเบาไม่จริง <laughs> นี่เลยค่ะมาค่ะนี่หัวปลีค่ะทำยังไงไม่ให้หัวปลีดำหั่นแช่น้ำมะนาวไว้เลยนะคะประมาณ 2-3 หัวแล้วแต่ค่ะแล้วแต่จัดนะคะพักไว้สะเด็ดน้ำจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปเครื่องที่การจะยำนี่เลยเน้นๆจุกๆไปเลยค่ะไปนั่งกินที่ร้านโอ้โห มันไม่สะใจมันไม่โดนใจนี่เลยค่ะทำกินเองนะคะการก็จะใส่กุ้งค่ะกุ้งประมาณ3ตัวการจะใช้วิธีการหั่นเพื่อเพิ่มปริมาณนี่แล้วก็หมูสับประมาณ2ขีดนะคะเตรียมไว้ค่ะเครื่องที่จะยำของการก็จะมีหอมแดงชอบนะใส่เยอะๆเลยมีมะนาวแล้วก็มีพริกค่ะแล้วก็มีกะทิน้ำพริกเผาวัตถุดิบนะคะประมาณนี้ไปค่ะลงมือทำกันค่ะ ก่อนอื่นเตรียมอ่างผสมมาค่ะผสมในส่วนของแป้งทอดกรอบก่อนค่ะแป้งทอดกรอบใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ในครัวเรามีการใช้ของ UFM นะคะวันนี้การจะผสมแป้งไปสักประมาณ5ช้อนพูนๆนะ3 4 5 5ช้อนพูนๆเลยผงปรุงรสค่ะแค่ประมาณครึ่งช้อนชานะคะจากนั้นใส่ผงฟูนิดหน่อยพอแค่ปลายช้อนชา น้ำเย็นจัดค่ะลอยน้ำแข็งแบบนี้เลยนะคะ ตักใส่ลงไป 3 4ตักน้ำแข็งใส่ลงไปด้วยเลยก็ได้ให้มันเย็นๆ5เนี่ย เท่านี้ก่อนค่อยๆทยอย เติมนะคนแล้วก็เติมใช้ตะกร้อมือจ้าวันนี้นะคะตีง่ายดิ เนี่ย แล้วก็ใส่ลงไป ลักษณะของแป้งจะให้เหมือนลักษณะของนมข้นหวานนะไม่พอเราก็เติมไปทยอยเติมทยอยคนแบบนี้นะ ไม่ต้องให้มีรสชาติมากเนาะการก็อาศัยแบบว่าใส่ทีเดียวแล้วมันกลมกล่อมเลยก็เลือกใช้ผงปรุงรส นี่แต่ก็มือมันตีง่ายเร็วดีอะแป๊บเดียวเองแป้งมันก็ไม่เป็นก้อนละ คน ทำง่ายๆนึกอยากกินเราก็ทำกินเองเนาะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำน้ำยำของกันนะรับรองค่ะแซ่บๆแบบง่ายๆนี่เลยค่ะประมาณนี้นะการก็จะเอาหัวปลีอะค่ะใส่ลงไป ชอบกินเยอะๆก็ใส่ลงไปเยอะๆคลุกเคล้า หัวปลีเยอะเนาะ <laughs> ค่ะเปลี่ยนช้อนคนนะคะจะได้ถนัดขึ้น <laughs> ใช้เป็นทัพพีนี่ค่ะคลุกคลุกเคล้าเคล้าค่ะผสมแป้งนะคนออกมาก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นี่มากน้อยตามความชอบเลยนะ เอาให้มันพอกินสำหรับสมาชิกในบ้านเนาะเนี่ยค่ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้ว เท่านี้เองค่ะไปค่ะเดี๋ยวกันจะเอาในส่วนของหัวปลีเนี่ยไปทอดนะคะแล้วก็ไปรวนกุ้งกับหมูแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาประกอบร่างรวมกันเป็นยำจ้าไปค่ะลงมือทำกันค่ะ การก็จะเอาในส่วนของหมูสับกับกุ้งอะค่ะมารวนก่อนการจะใช้กะทิ ใส่ลงไป ไม่เยอะค่ะประมาณครึ่งกล่องการจะรวนเนื้อสัตว์กับกะทิค่ะ ใส่ลงไปเลยทั้งกุ้งทั้งหมู เนี่ยกะทิมันจะช่วยให้ เนื้อสัตว์มันมีความนุ่มแล้วก็มีรสชาติกลมกล่อมนี่ไง <laughs> โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะ กุ้งของใครถ้าแบบว่ามันเป็นตัวเล็กๆเราก็ใส่ทั้งตัวได้เลยนะคะ การจะรวนให้ทั้งหมูแล้วก็กุ้งสุกเลยค่ะ ค่ะกุ้งกับหมูนะคะสุกประมาณนี้แล้วค่ะ อีกหนึ่งส่วนที่การจะใส่ลงไปนะการก็จะใส่น้ำพริกเผาค่ะ หมูกับกุ้งเยอะนะการก็จะใส่น้ำพริกเผาไปประมาณ3ช้อนชา นี่ แล้วก็ผัดค่ะ กระจายกระจายเนาะเหมือนเป็นการอุ่นน้ำพริกเผาด้วยให้น้ำพริกเผามันโดนความร้อนนะคะแบบนี้เลย <laughs> น่ากินแล้วอะ <laughs> สีสันสวยงามเลยจ้า ไม่ให้มันมีน้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้นะการไม่ได้ให้แห้งค่ะได้สีสันแบบนี้ค่ะปิดแก๊สจ้าเสร็จนี้การ ต่อจากนี้การก็จะเอาไปประกอบร่างเป็นน้ำยำแล้วก็เอามากินคู่กับหัวปลีทอดกรอบๆกันจ้า มาค่ะเดี๋ยวการจะมาพาทำในส่วนของน้ำยำกันแบบแซ่บๆนะคะอันนี้ส่วนเนื้อสัตว์กับน้ำพริกเผาค่ะที่การรวนไว้แล้วนะเตรียมรอไว้แบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำยำกันแบบแซ่บๆสถานถึงซวงในแน่นอนจ้า ก่อนอื่นการจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะรสชาติมันจะออกมันเข้มข้นครบทุกรสการก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวสักประมาณ2ช้อน นี่ค่ะ น้ำปลา2ช้อน นี่ต่อไปน้ำมะนาวคั้นสดๆจากลูกเลยจ้าการก็จะใส่ลงไป2ช้อน นี่ใส่แค่นี้ก่อนหลังจากนั้นเราก็จะมาคนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ลองชิมรสชาติดูค่ะ น้ำยำทำกันแบบง่ายๆนะไม่ยากไม่ยาก คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ค่ะการจะเพิ่มเติมนะน้ำมะนาวอีก2ช้อนนี่ มีเม็ดด้วย แล้วก็เพิ่มน้ำมะนาวเท่าไหร่น้ำปลาก็ต้องเท่ากันค่ะ น้ำปลาอีก2ช้อนนะคะ กันยำถ้วยใหญ่อะ คนค่ะ ชิมใหม่ค่ะ มีความเปรี้ยวมีความเค็มแล้วก็มีความอมหวานนะคะค่ะหลังจากนั้นกันก็จะมาใส่ในส่วนของ หมูสับนะถ้าเราสับให้มันหยาบๆกว่านี้ มันก็ได้เนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะมันก็จะได้น้ำยำแบบเนี้ย การก็จะเพิ่มเติมในส่วนของน้ำมะนาวทีนี้ปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามชอบเลยค่ะ การจะให้มันมีความเปรี้ยวๆอะเนาะ การจะให้มีความเปรี้ยวนำ อร่อยแล้วค่ะเอาของการเป็นแนวทางค่ะ ปรุงรสชาติดีแล้วการก็จะมาใส่ในส่วนพริกจินดานะการก็ซอยแบบนี้ไว้แล้วก็หอมแดงค่ะมากน้อยตามความชอบเลยนะการ ยำชุดใหญ่ รสชาติออกเปรี้ยวๆเค็มๆอมหวานนะคะน้ำยำสุดยอดเลยค่ะใครจะเพิ่มกุ้งเพิ่มหมูเพิ่มได้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะตั้งกระทะค่ะใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไป นี่ค่ะหัวปลีนะคะ ที่เราคลุกแป้งไว้ก็จะได้ลักษณะแบบนี้พอเวลาเราจะทอดเราก็ต้องมาคลุกเคล้าอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ สังเกตได้ว่าแป้งมันจะน้อยกว่าแล้วหัวปลีมันจะเยอะ เนี่ยค่ะพอเวลาทอดจะแบบพอคำหรือจะเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบทอดมันก็ได้ค่ะแล้วแต่จัดเลยเนาะ เราทำกินเอง การก็จะทอดแบบว่าไม่ตั้งใจอ่ะชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างเงี้ย <laughs> ไม่ตั้งใจทอด ค่ะใช้ไฟกลางๆนะคะค่อยๆทอดพอมันเริ่มเซ็ตตัวมันก็จะลอยขึ้นมานะนี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ ทอดให้กรอบเลยอย่าใช้ไฟแรงทอดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนการจะค่อยๆให้มันเขาเรียกว่าอะไรค่อยๆระอุขึ้นมาค่อยๆกรอบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้กรอบทนกรอบนานเนาะนี่ค่ะ มันก็จะมีความกรอบๆแล้วเนาะความเหลืองละ ประมาณนี้ ใช้ตะหลิวอะลองสักดู ลองจิกๆดูนะคะมันมีความกรอบทั้งแผ่นและการก็จะก่อนจะตักขึ้นน่ะเร่งไฟแรงสุดนะตักขึ้นในขณะที่ว่าน้ำมันอุณหภูมิน้ำมันแบบร้อนสุดๆเลยมันจะช่วยไล่น้ำมันค่ะ ค่ะน้ำมันเนี่ยรู้ว่ามัน เดือดจัดๆโกรธจัดๆแบบเนี้ยเราก็ตักขึ้นทยอยตักขึ้นอย่างนี้ได้เลยพักผึ่งไว้บนตะแกรงเนาะให้มันสะเด็ดน้ำมัน นี่เลยค่ะ ปิดแก๊สจ้า นี่ค่ะเราก็จะได้หัวปลีทอดกรอบๆไปกินคู่กับน้ำยำแซ่บๆได้แล้วจ้าไปค่ะไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้าอีกหนึ่งเมนูเบาๆแบบไม่เบา <laughs> นะคะยำหัวปลีทอดกรอบค่ะ ในแบบของกานต์นะคะ แบบบ้านๆค่ะ นี่เลยน้ำยำแบบแซ่บๆนะคะ ใครมีเป็นถั่วทอดถั่วคั่วหรือเม็ดมะม่วงใส่โรยลงไปได้เลยค่ะ แซ่บมากสูตรนี้ค่ะ แล้วก็กินคู่กับหัวปลีทอดแบบกรอบๆจ้า นี่เลยกรอบทนกรอบนานกรอบจริงกรอบจังนะคะ แล้วก็อมน้ำมันน้อยๆค่ะ นี่กินคู่กันนะ ตัดเลี่ยนกันได้แบบลงตัวเลยค่ะ เป็นอาหารว่างยามบ่ายยามเที่ยงเนาะยามเที่ยงยามบ่ายได้เลยค่ะ รสชาติน้ำยำเอาของกานต์เป็นแนวทาง แล้วก็ปรับเพิ่มต่อยอดให้เป็นรสชาติของตัวเองได้เลยจ้า ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ